ฝนตก สวัสดีค่ะ และเราก็มาถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัว ไปปั๊มกันมาที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดมกราคม วันเด็กแห่งชาตินะคะ วันนี้เข้าฟรี แล้วก็ได้ต้นไม้มาด้วยหนึ่งต้น เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติคือน่ารักมาก แนะนำดีมากเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เรามาเพียงแค่หนึ่งคนนะคะ ไม่มีใครมาด้วยเลย อันนี้เป็นเสบียงของเรา เดี๋ยวเราจะกินก่อนแล้วเราก็จะขึ้นไป เดินสำรวจกันนะคะ ด้านหน้าจะเป็นลานกลางเต็นท์นะคะ เหมือนจะมีอะไรอ่ะ บ่อน้ำหรอ เคยดูคลิปนะ เห็นเขาพายเรือกันด้วยแหละ คือแบบลานกลางเต็นท์คือเลิศอะค่ะ อันนี้จะเป็นเต็นท์ของอุทยาน คือต้องเอาขึ้นไหม แค่นี้พอไหม โกะตลอด นี่ มีคนกางเต็นท์ด้วย ไป ไปกันค่ะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ไปค่ะหนูนาห้ามหลงนะคะ วันนี้เดินคนเดียวด้วย อ่างน้ำสวย ห้วยหินห่อ ฮัลโหล ไปทางไหนครับเนี่ย ผมหลงแล้วครับ ใบไม้ข้างบนค่อนข้างกรอบ กรอบมาก ทางก็งงสับสนอยู่นะคะ ดูดิ มันไม่ค่อยมีคนมาเดินอ่ะ ก็เลยแบบ มันเป็นหินด้วยแหละ เลยไม่มีทางเดินเลย ไม่รู้จะไปทางไหนไงดูดิ <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ ไม่รู้ว่ามาถูกทางหรือเปล่านะคะ คือขึ้นมาแล้วอ่ะ <laughs> ทุกคนขึ้นมาเจอแต่แบบเนี้ย <laughs> คือหลงอ่ะ คือป้ายไม่มีอ่ะ มันไม่ชัดเจนอะ แล้วหลงอ่ะ เราว่าเราจะลงแล้วแหละ ไม่ไหว อย่าหลงป่านะ อืม ไม่ไหวแล้วล่ะ ลงแล้วแหละ เดินออกจากป่ามาแล้วอะ ต้องเป็นเขาลูกนู้นแน่เลย ให้เราขึ้นไปเหรอ ตายไหม <laughs> เนี่ยดูข้างหลังดิ คือป่าจะ โอ้ย เหนื่อยมากค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าโผล่ขึ้นไปเนี้ย มันจะใช่ผาแต้มเปล่า กลัวจะไม่ใช่จังเลยอะ ถ้าไม่ใช่แล้วทำไงอะ เดินลงนะคะ <laughs> หมดแล้วค่ะ ล้ม ล้มอีกแล้ว อือหือ แนะนำให้มาเป็นคู่นะคะ มาคนเดียวอย่ามานะจ๊ะ ลำบากมาก ฝุ่นตลบ ล้มสองรอบแล้ว เราไม่ได้หลงป่านะ เมื่อกี้เส้นทางธรรมชาติคือที่เราเดินไปอ่ะ มันเป็นแบบว่า แค่ แค่เขื่อน แค่ดูแค่เขื่อน แต่ว่ามันจะมีอีกเส้นทางหนึ่งคือ เส้นทางเดินธรรมชาติเหมือนกัน อันนั้นนะคือไปภูผาแต้ม แต่เราไม่ได้ถามเจ้าหน้าที่ไง เรา มึนเดินขึ้นมาเลย หนูนาพามึนค่ะ
และแล้วเราก็ต้องมานอนกางเต็นท์ ดีนะมีเจ้าหน้าที่อุทยานมาช่วยกาง ขอบคุณมากนะคะ
อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ สี่โมงครึ่งตอนนี้ เดินขีดเขาชีวิตเปลี่ยนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นผาแต้มกันอีกรอบหนึ่ง คือ ลุยป่ามาดูแผลเต็มขาเลย อือหือ ปวดร้าวมาก วันนี้ก็มากางเต็นท์ ดูบรรยากาศข้างนอกกัน พระอาทิตย์กำลังตก ตอนนี้ ห้าโมงครึ่งแล้วมั้ง บรรยากาศพระอาทิตย์ตก เต็นท์ของเรานะคะ มีเพื่อนด้วย
Let 'em up, let 'em up, tell me where you are, tell me where you are. Summer nights, bright lights, and the shooting stars, they break my heart. Calling you now, but you're not picking up. Shadows.
สวัสดีตอนเช้าค่ะ เออไม่เช้าแล้วนะ สิบโมง วันนี้เราจะมาขึ้นผาแต้มกัน ขึ้นแบบจริงๆนะ ไม่ได้ขึ้นแบบหลงๆแล้วนะ ไป เขาจะมีเป็นทางเดินให้เลย แต่เมื่อวานคือป่าป่าล้วนๆจ้ะ คือวันนี้ วันนี้ทำการบ้านมาแล้ว โอเค ไม่มึนแล้ว มีที่พักรอเพื่อนด้วย ครับ จะขึ้นผา ก็ต้องเดินเขานะคะ ปีนขึ้นไป ใกล้ถึงแล้วนะคะ นี่มีบันได เอ้ยมีราว ให้จับขึ้นไปด้วย วันนี้เดินแป๊บเดียวเอง <laughs> น่าจะใกล้ถึงแล้วข้างหน้าโน่นถึงแล้ว เย่ไปเลย ผาแต้ม ไปทางนี้นะคะ ขวามือ ทางนี้ก็คือผิดนะคะ น่าจะขึ้นไปทางอันนี้บันไดมันมีนะ แต่ว่ามันพังอ่ะ เขาไม่ให้เดิน เขากั้นเอาไว้อยู่ กลับจ้า กลับทางเก่า ระวังตกผา ถึงแล้วนะคะ ผาแต้ม ถึงแล้วนะคะ ผาแต้มนี่ ดูวิวบรรยากาศนะ ค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียว เรามาสรุปการเดินทางในอุทยานแห่งชาติภูสระดอกบัวนะคะ ใช้เวลาในการอยู่ในอุทยานประมาณ สองวันกับอีกหนึ่งคืน คือเมื่อวานนะคะ เรามีเส้นทางธรรมชาติ สองเส้นทาง ก็จะมีเส้นทางเดินเขื่อน แล้วก็เส้นทางเดินขึ้นผาแต้ม แต่ว่าเราไม่ได้ถามใครเลย ไม่ได้ถามอะไรใครเลย ก็นึกว่าแบบบางทีอุทยานแห่งชาติมันก็คือมีแค่เส้นทางเดินธรรมชาติแค่แค่จุดเดียวอะไรเงี้ยคือที่ที่เคยไปเดินอะนะ แต่ว่าที่นี่มีสองก็คือไม่ได้ถามจ้ะ เออ ก็คือวันแรกก็คือเดินขึ้นเขื่อน เราก็นึกว่าผาแต้มน่าจะอยู่บนภูเขาแน่เลย เราก็เลยเดินขึ้นเขาไปเลยจ้า เดินขึ้นแบบว่าลุยป่าไปเลยเมื่อวาน แล้วก็ลงมาเจ้าหน้าที่เขาก็ถามว่า เอ้า ก็นึกว่าเดินแค่เดินแค่ชมเขื่อน แต่ว่ามันมีผาแต้ม ก็คือเขาให้เดินขึ้น แต่ว่าคือขึ้นไม่ไหวแล้ว ก็คือต้องกางเต็นท์กางเต็นท์หนึ่งคืน ลมก็ค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครมากางเต็นท์ก็คือปักปักเต็นท์ดีๆ ใช่ ลมคือแบบว่าพัดพัดแรงมาก แล้วก็ตอนเช้าเราก็มาเดินขึ้นผาแต้มกัน เดินขึ้นตอนสิบโมง แล้วก็ตอนนี้ประมาณสิบโมงยี่สิบนาที ใช้เวลาในการเดินประมาณยี่สิบนาที ก็ค่อนข้างเหนื่อยเลย แต่ว่าบรรยากาศด้านบนก็คือดีมาก เฮ้ยเหนื่อย แล้วก็เดี๋ยวเราก็นั่งพักมันแป๊บนึงเดี๋ยวก็เราก็จะลงกัน อ่า สรุปก็คือ ใครที่จะมาเดินนะคะ มันก็โอเคอยู่ก็ adventure อยู่ แล้วก็ที่กางเต็นท์ก็ ก็ดีก็แบบว่าวิวดีมาก มีเขื่อนมีแม่น้ำให้ชม แล้วก็มีเรือให้พายด้วย ถ้าเกิดใครจะมากางเต็นท์หรือว่าใครที่จะมาพักแรมที่นี่ก็แนะนำนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามาทิ้งท้ายกับการเดินลงเขานะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นต้นไม้ที่เจ้าหน้าที่อุทยานยึดมาได้นะคะ
ห้ามเข้าใกล้ไอ้นี่นะคะลวด เพราะว่าเขาบอกว่ามีกระแสไฟ
อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูนาพามึนนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ